TOYOTA ALPHARD ติดตั้งโปรเจคเตอร์ ไบซีนอนพร้อม เดย์ไลท์ และวงแหวน แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวเป็นระบบไฟเลี้ยววิ่งนะครับ วงแหวน แอล อี ดี พร้อมอัปเกรดระบบโปรเจคเตอร์เป็นระบบไบซีนอนนะครับ ตัวนี้จะไปมีไฟสูงต่ำในตัว สนใจติดตั้งได้แล้ววันนี้ที่ Xenon Club นะครับ ขอบคุณครับ